อุ๊งอิ๊งแจงศาลรัฐธรรมนูญ อยากได้อะไรก็บอก แค่ตั้งคำถามมทพสองฝ่ายตรงข้ามแยกปัญหาออกจากบุคคล เผยคำชี้แจงนายกแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณีคลิปเสียงฮุนเซนระบุ อยากได้อะไรก็บอกเดี๋ยวจัดการให้ แค่ตั้งคำถามหาความต้องการที่แท้จริงส่วน แม่ทัพภาคสองฝ่ายตรงข้ามเรา อ้างเทคนิคเจรจาแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลดูรักษาสันติไม่โอนอ่อนฝ่ายใดย้ำตั้งใจรักษาผลประโยชน์ชาติไม่มีประโยชน์ส่วนตนและครอบครัว วันนี้ สิบสี่ สิงหาคม สำนักข่าวอิสราเผยแพร่คำชี้แจงส่วนหนึ่งที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง สี่ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ และ ห้า หรือไม่กรณีคลิปเสียงการสนทนากับนายฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา โดยนางสาว แพทองธารชี้แจงว่าการเจรจากับนายฮุนเซนเป็นความพยายามในการสร้างความไว้วางใจเพื่อนำไปสู่ประเด็นการสร้างความสงบสุขในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้นการใช้ถ้อยคำว่าอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้เป็นเพียงเจตนาที่ต้องการให้คู่เจรจาได้เสนอเงื่อนไขหรือความต้องการออกมาก่อนซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการเจรจาเชิงผลประโยชน์ Principle Negotiation โดยการใช้เทคนิคสำคัญคือการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริง Interest Based ไม่ได้มีเจตนาที่จะดำเนินการตามเงื่อนไขที่เสนอมา กุกรณีแต่อย่างใด ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อนายฮุนเซนได้เสนอให้ฝ่ายไทยต้องยอมเปิดด่านก่อนแล้วฝ่ายกัมพูชาจะเปิดด่านหลังจากนั้นภายในห้าชั่วโมงตนก็เสนอกลับไปว่าให้เปิดด่านพร้อมกันซึ่งนายฮุนเซนไม่ได้ตอบรับหรือยอมรับในเงื่อนไขดังกล่าวนอกจากนี้ตนเองก็ยังไม่ได้มีการตอบรับในเงื่อนไขดังกล่าวของนายฮุนเซนเช่นเดียวกันเนื่องจากข้อเสนอใดๆจากฝ่ายกัมพูชาก็ตามตนเองจะต้องนำเงื่อนไขดังกล่าวไปพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงของไทยก่อนเพื่อร่วมกันพิจารณาและตัดสินใจ ส่วนถ้อยคำที่กล่าวถึงพลโท บุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นใช้เทคนิคการเจรจาที่แบ่งแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลไม่ได้เป็นการตำหนิติเตียนในทางลบหรือแสดงให้เห็นว่าแม่ทัพภาคที่สองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลไทยแต่อย่างใดแต่เป็นการสร้างความเข้าใจว่าฝ่ายบริหารของไทยมีเจตนาที่จะรักษาสันติและไม่ได้โอนอ่อนหรือเอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่อาศัยหลักทางการทูตเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศป้องกันความขัดแย้งที่อาจลุกลาม อย่างไรก็ดีเมื่อเกิดความเข้าใจผิดขึ้นตนได้ชี้แจงและกล่าวขอโทษต่อแม่ทัพภาคที่สองแล้วพลโทบุญสินยืนยันต่อสาธารณชนว่าไม่ติดใจคลิปเสียงของตนเองและไม่ได้เกิดความขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีกับแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำงานของกองทัพแต่อย่างใด โดยเหตุที่กล่าวถึงเพราะหลังรับแจ้งจากฝ่ายความมั่นคงว่าทางการกัมพูชาไม่พอใจการเคลื่อนย้ายกำลังทหารของไทยที่ช่องบกซึ่งไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงจำเป็นต้องสื่อสารเพื่อแยกบทบาทฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายความมั่นคงและเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจนำไปสู่การเปิดเจรจาในระดับทางการต่อไปโดยไม่ใช้มาตรการทางทหารและทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบแก่ประชาชนทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ผู้ร่วมสนทนาคือนายฮุนเซนไม่ได้มีสถานะตามกฎหมายหรือภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศที่จะกระทำการอันก่อให้เกิดผลผูกพันทางนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้ อีกทั้งในระหว่างสนทนาไทยและกัมพูชายังถือว่ามีความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับที่ใกล้ชิดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกันและในฐานะประเทศในกลุ่มอาเซียนถึงแม้จะมีความตึงเครียดระหว่างกันตามแนวเขตชายแดนบ้างแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่มีการปะทะด้วยกำลังกันอย่างรุนแรงและยังไม่มีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต